ขอชี้แจงแบบนี้
อ่ะเดี๋ยวถ่ายให้
บาทแรกเป็นบาทดอกไม้ธูปเทียนจตุปัจจัยบาทแรก สำหรับคนที่เคยมาทุกวัน
พระอาจารย์ทองใบไม่ได้ เดินเหรอ
อ๋อไม่ได้เดิน
ก็คงจะเข้าใจ
ท่านก็เป็นยังไง
บาทแรกเป็นอาหารทิพย์เดี๋ยวนะจะเป็นปัจจัย
พิธีกร
เงิน หรือปัจจัย เป็นอาหารทิพย์สามารถที่จะ
มีใครถ่ายให้ได้ไหม
เนรมิต
เดี๋ยวผมจะเดินไปก่อน
ดัดแปลงเป็นอะไรก็ได้ ถ้าข้าวสารจะแปลงเป็นก็คือเป็นข้าวเป็นขนมเป็น
อ่าฮะ
อาหาร
นะครับยังพรุ่งนี้ยังตักบาตรข้าวสาร
แต่ ปัจจัยให้แปลง
สวัสดี
เหมือนเดิม
เป็น
ค่ะมัคค
ครับ
อ่าฮะ
นายกขอบคุณคุณ
ค่าน้ำค่า
นะครับ
ลุง
ไฟค่ารถค่าลา
ส่วนวันที่ 28
ค่าเรือค่าซ่อมแซมเสนาสนะหรือโต๊ะเก้าอี้เสื่อเตียงต่างๆได้ ให้บอกว่าอาหารทิพย์นะ ดังนั้นก็จะเริญพรญาติโยมนะได้ตามกำลังถ้าไม่มีก็อนุโมทนายินดี บาทที่สองลงไปเป็นอาหารข้าวสารอาหารแห้งอาหารแห้ง นะอาหารแห้งปีนี้ตักบาตรเป็นอาหารแห้งเพราะถ้าโยมนะบูชาข้าวสวยกันทุกปี โยมมาบูชาคนละหม้อคนละหม้อ ข้าวเหลือเยอะนะข้าวเหลือเยอะ บางทีเหลือ 3-4 หม้อใหญ่ก็ แต่ก่อนมีคนมาบูชาเอาไปเลี้ยงหมู หรือสามเณรสมัยก่อนเอาไปตากนะตากข้าวแห้งขาย ปัจจุบันนี้ไม่ค่อยมีก็เลยข้าวมันก็เลยมาเปลี่ยนเป็นอาหารข้าวสารอาหารแห้งแทนในปีนี้เป็นปีแรกทำอย่างนี้ โยมเห็นดีด้วยพระเห็นดีด้วยก็จะปฏิบัติอย่างนี้ไว้แลในงานปีหน้า เพราะฉะนั้นอาตมาก็ขออนุโมทนาญาติโยมทุกท่านทุกคนวันนี้ก็คงจะ มากหน้าหลายตาถึงนิดนึงเดี๋ยวนะเป็นวันตรงนี้เป็นกุฏิจีนด้วยกุฏิจีน พ่อแม่พี่น้องชาวเชื้อสายชาติจีนนะก็เรียกว่าเชื้อชาติจีน นะ เชื้อชาติจีน
นมัสการเจ้าค่ะ โอ้ไม่เห็นมาหลาย
เป็นเชื้อสายชาติไม่ตาย
ไม่ต้องเห็นหน้าได้ยินเสียงก็พอ
เหรออยู่แถวโน้นสบายดีเนาะ
คือทำยุค 40เนี่ย
สู้โยมไม่ได้
ที่ศาสนาเราไม่สูญหายนะศาสนาเราไม่สูญหายตายจากเมืองไทย
ที่นู่นหนาววะเนี่ย
เพราะเรามีเชื้อสายดีนะพระดีเณรดีเณรดีญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาดี
อ๋อเขาจะถ่ายรูปเดี๋ยวสันถ่ายให้เขาหน่อยสัน มีคนเขาจะถ่ายรูป
สืบทอดพุทธศาสนาวัฒนธรรมของเรา
เออ โทรศัพท์ไว้สัน ไปไหนแล้วใครจะให้ถ่ายรูปให้เมื่อกี้เนี่ย
จน ชั่วนิรันดร ฉะนั้นถ้าเราอยากให้ศาสนามั่นคงเจริญถาวรอยากให้วัดลำนาลายเจริญเดี๋ยวนะ เจริญกว่านี้เจริญทุกวันแต่ยังไม่เจริญพอนะ ตอนนี้เป็นยุคของหลวงพ่อทองใบ เป็นเจ้าอาวาสนะหลวงพ่อทองใบเป็นเจ้าอาวาส หลวงพ่อทองใบเป็นประธานสงฆ์ เป็น ผู้ริเริ่มที่จะทำอะไรต่างๆเชิญชวนชักชวน โยมเห็นชอบชอบไหมชอบไหมชอบไหม ถ้าชอบก็ทำด้วยถ้าไม่ชอบก็เมินเฉย นะไม่ชอบฉะนั้นทำอะไรต้องมีคนชอบ
ส่วน
ทำอะไรต้องมีคนชม
วันที่ 28 แล้วก็เอาอาหารสังฆทาน
พรุ่งนี้วันสุดท้ายใช่ไหมใส่บาตร
ทำอะไรต้องมีคนช่วย
ครับใส่ตรงนี้วันสุดท้าย 28
ทำอะไรต้องมีคนเชื่อ
เฮ้ยพรุ่งนี้
ชอบช่วยส่งด้วย
พรุ่งนี้น่ะ 27 ครับ
และก็ใช้
28ทำบุญในศาลาครับ
ชอบถ้าโยมไม่ชอบไม่ส่ง
มีกับข้าวอาหารหนองคายนี่แหละครับ
ไม่ส่งมันมาก็หมดแรง ฉะนั้นต้องช่วยด้วยช่วยด้วยชอบช่วยส่ง ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะสำเร็จอย่างนี้โยมมาช่วยกันแต่ต้นนะเพราะโยมเห็นดีด้วยเชื่อนะฉะนั้น จะขออนุโมทนาให้โยมนะฉะนั้นถ้าโยมไม่ช่วยไม่เชื่อนะไม่ชมหลวงพ่อก็
หนูน้อยไว้ใส่บาตรนะครับ
ไม่ไหวแล้ว
เหรอ
หมดแรงนะ ลาก่อนชาวลำละลายนะ ของเราที่เขาบอกวัดจะดีมีหลักฐานชาวบ้านช่วยบ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัย บ้านกับวัดขัดกันก็บรรลัยไปคนละทาง อนิจจา ไม่เที่ยงหนอ ฉะนั้นอนุโมทนาให้โยมนะอาตมาก็ขอ อนุโมทนาเจ้าภาพที่ร่วมทำบุญในเช้าวันนี้ อาจจะอ่านรายชื่ออนุโมทนาให้เทวดาได้ยินให้พรหมได้ยินมนุษย์ชื่นชมชมสรรเสริญ ผีก็อนุโมทนานะ เราก็จะเป็นผู้ที่สูงส่งยิ่งขึ้นไปก็บอกว่าทำบุญให้ทานนะใครทำบ่อยๆทำบ่อยๆทำน้อยๆก็บอกจะเป็นผู้ที่มีเสน่ห์ นะจะมีคนชอบคนรัก อาโยมนะถ้าใครเป็นคนให้จะมีคนเป็นเสน่ห์ในตัวโอ้ไม่ต้องบอกโอ้หลวงพ่อนี่มีเมตตาดีนะพร้อมด้วยครอบครัว
ขอโทษ
ร้านวรนันการไฟฟ้า นะร่วมทำบุญเช้านี้อีก300 บาทอนุโมทนา ขออนุโมทนากับคุณโยมสมพงษ์ คุณธรรมชาติและครอบครัว100 บาทนี่ขออนุโมทนาก็อนุโมทนากับนาคุณโยมจันมณีนะ นามสกุลอะไร โทงเราวันนี้ไม่ได้เอาแว่นมานะบางทีเขียนตัวหนังสือก็
ได้ดูไหมล่ะ ได้ดูไหมล่ะ
อ่านอาจจะไม่ถูกก็ขออภัยโยมแล้วนะ
เปิดดูนะ YouTube ช่อง YouTube สมพงษ์เมืองพรหม
คุณโยมสมจันมณี
ครับ ผมลงทุกวัน
ทำบุญ 50 บาทนะโยมนะจะถูกจะทำมากทำน้อยนะ ทำตามกำลังนะก็ทำเกินแล้วก็เดือดร้อนพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าทำบุญอย่าให้เดือดร้อนตนนะ
อ้าว จะกัดสามเณรซะแล้ว
อย่าให้เป็นหนี้นะโยมนะทำบุญอย่าให้เป็นหนี้ไปยืมกู้หนี้ยืมสินมาถ้าเราไม่มีก็ โมทนายินดีหรือก็เอาไว้ทำที่เรามีนะอย่างมาตรคัดกันตนคนเรานะต้องรู้จักตนนะก็ได้ของตน
ครับ
ไม่ใช่ว่าเห็นเขาทำใหญ่อยากจะทำเหมือนเขาคนเขามีเป็น
เป็นไงครับอาจารย์สบายดีเนาะ
พัน แล้วก็ทำได้เยอะนะ ก็ศรัทธาคนให้เราไม่มี
ไปเปิดดูช่อง YouTube สมพงษ์เมืองพรหมนะลงทุกวัน
เรามีเป็นร้อยแล้วก็ทำเป็นสิบนะ ก็พอนะ
ครับ
ขออนุโมทนากับคุณโยมเทวันคุณโยมนามนาคนุษนะคุณโยม การ ทีรา นะทรงพล รวงน้อยอันนี้ก็ทำบุญอีก200 บาทอนุโมทนานะคุณโยมเปลี่ยนชื่อนามสกุลใส่ซองนะอนุโมทนา ก็แล้วแต่โยม <laughs> ไม่ประสงค์ออกนามก็ได้นะเขียนนะ การทำบุญก็อยู่ที่เจตนาโยมนะเจตนาบางคน ไม่เป็นไรก็บอกหลวงพ่อไม่เป็นไรไม่ต้องเอ่ยชื่อไม่ต้องเอ่ยนามไม่ต้องเอ่ยนามสกุลบางอันแล้วก็ไม่ต้องเอ่ยจำนวนบางคนไม่ได้โยมนะ20 บาทก็ต้องประกาศระหว่างนั้น แล้วแต่จิตแต่ใจฉะนั้นขออนุโมทนานะคุณโยมสาธุ โยมซองเปล่าอยู่นี่นะก็จะทำบุญกับทางวัด ถ้าเหลือจากงานนี้โยมนะหลังจากใช้จ่ายหลวงพ่อก็จะซ่อมโบสถ์นะโบสถ์หลังคารั่วพื้นกระทรุด วางลงไว้แล้วก็พิจารณาแล้วก็เทปูน เอาหินมาถมเป็นหลุมเป็นบ่อบางทีหน้าฝน เนี่ย ฝน ท่วมวัดโยมนะบางที่ก็ท่วมวัดน้ำขังนะบางทีก็ซื้อดินมาบางทีโยมก็บริจาคดินมาเป็นรถ10 ล้อเป็นรถพ่วงรถ6 ล้อก็มี นะตามหลุมตามบ่อ มาก็ดูพื้นที่วัดอยู่บางทีก็กลับให้เสมอ เอาอะไรมากั้นหน้าฝนเนี่ยน้ำในสนามปริวาสขึ้นแช่นะบางทีมัน ตกหนัก ไหลเต็มวัดนะ ไหลออกหลังวัดเพราะฉะนั้นบางอย่างก็ต้องเอาดินมาถม เพิ่มมาเป็นความนะ สาธุ อันนี้ก็ขออนุโมทนานะ ทุกคนทุกท่านมีส่วนร่วมแม้แต่ทรายลูกหินหนึ่งปูนกระสอบหนึ่งก็โมทนากับคุณโยมเรวัตและครอบครัว ทำบุญอีก100 บาทอนุโมทนา อันนี้ก็ทุกท่านทุกคนนะเป็นผู้ที่มีใจบุญใจกุศล นะก็บอกว่า ร่วมด้วยช่วยกันนะก็บอกว่า ถ้า ไม่ช่วยกันก็หนักนะก็บอกว่าทำของหนักให้เป็นของเบา ทำของยากให้เป็นของง่ายนะครับโยมว่างานแค่นี้ง่ายนิดเดียวเพราะเราช่วยกันนะแบ่งเบาภาระซึ่งกันและกัน นะหลวงพ่อก็เบาใจนะหลวงพ่อเจ้าวัดก็เบาใจพระเณรก็เบาใจอยากจะบวชนานๆเพราะมีโยมศรัทธาให้ปัจจัยสี่ถ้าไม่มีคนช่วยหลวงพ่อก็โอ้นะไม่อยู่ยังไงย้ายวัดดีกว่า ย้ายวัดดีกว่าไปที่มีโยมศรัทธามีความเชื่อชาวลำอะไรไม่เชื่อแล้วย้ายวัดดีกว่าทำดีแค่ไหนไม่มีใครเห็นเทวดาก็ไม่เห็นมนุษย์ก็ไม่เห็นนะก็ว่า ดังนั้นขอโมทนากับคุณโยมบุญช่วยอันนี้ก็ทำบุญนะ ค่าน้ำค่าไฟ คุณโยมอาริยานาเกียรติ40 บาทอนุโมทนา ก็อนุโมทนากับคุณโยมนะสมปองเพชรบริสุทธิ์และครอบครัวทำบุญอีก200 บาทก็อนุโมทนากับคุณโยมแสวง พิษนอกทำบุญอีก100 บาทอนุโมทนาก็อนุโมทนากับคุณโยมปนัดดาบัวเขียว นะทำบุญเช้านี้อีก100 บาทวันก่อนๆก็มาทำ ก็อนุโมทนากับคุณโยมสำรวยทวีขวัญ ทำบุญ
ถ่ายรูปค่อยแน่
100 บาทประกาศอนุโมทนา
ถ่ายรูปหน่อยแน่
ก็อนุโมทนากับคุณโยมปิ่นแก้วขำแป้งเนี่ยก็ทำบุญอีก100 บาท ก็อนุโมทนากับคุณโยมสังวานเสือ เองนะ100 บาทเนาะนี่ก็ อนุโมทนาสาธุนะ ให้ทุกท่านจงเป็นผู้มีความสุขกายสุขใจ ปราศจากทุกเวรภัยอันตรายทั้งปวงนะขอให้มีโชคมีชัยแคล้วคลาดปลอดภัยตลอดอายุไขนะชาตินี้ภพใดยังไม่ หมดทุกข์นะขอให้ทุกข์นั้นเบาบางนะเมื่อละสังขารโลกนี้ไปสู่สุคติภพมีสวรรค์เป็นที่ตั้งมีพรหมเป็นที่รองรับนะในที่สุดให้ถึงนิพพานโดยทั่วกันก็รอกับ โยมร้าน ไพรินนะร้านไพรินทำบุญอีก200 บาทนะคุณโยมร้านไพริน อันนี้ก็ ร่วมด้วยช่วยกัน นะ ตะวันเหรอ คุณตะวันรัตน์สุขเลิศเนาะ ทำบุญอันนี้ก็ไม่ได้แอนปัจจัยเนาะอนุโมทนาอีก500 บาทอนุโมทนานะคุณโยมทวันรัตน์นะครอบครัวนะก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานค้าขายก็ให้ซื้อง่ายขายคล่องนะ มีลูกค้าเยอะๆนะโยม ขออนุโมทนากับคุณโยม สุมบุญกันเกตคุณโยมพิทยากันเกตและครอบครัวนี่ก็อุทิศให้ญาติที่ล่วงลับไปแล้วนี่ก็ทำบุญทุกวันเหมือนกันอนุโมทนา ขออนุโมทนากับคุณโยม มาโนดคุณโยม รุ่งอะไร รุจนีเนาะอี จันร้อมอันนี้ก็พร้อมบุตรธิดาทำบุญชาตินี้ อีก500 บาทโมทนานะคุณโยมมานานะรุจนีนะและจันร้อมนะก็ขออนุโมทนาทุกครอบครัวเลยนะโยมนะทุกครอบครัวโดยเฉพาะประธานชุมชนหมู่บ้านสามทราย ชุมชนหมู่บ้านสามทรายผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในเขตตำบลนำมาลายและนอกตำบลนำมาลายและญาติโยมสาธุชนที่เดินทางมาจาก หมู่บ้านต่างๆต่างตำบลต่างอำเภอโดยเฉพาะโคกไม้ขาวนะก็มีมาจากตำบลต่างๆมาตำบลชัยบาดาลตำบลเกาะรัง ตำบลบัวชุมก็มีนะแถวละแวกนี้ฉะนั้นถ้าชาวพุทธมาร่วมกันเป็นพลังอย่างนี้ทุกๆปีอย่างที่อาตมากล่าวแล้วหลวงพ่อก็จะมีกำลังใจจัดงานอีกปีต่อไปโยมนะ <laughs> อีกปีต่อไปถ้าโยมไม่ได้มาอย่างนี้ปีต่อไปอาจจะเลิกจัดก็ได้นะ อาจจะเลิกจัดก็ได้ นะถ้าไม่มีโยมให้กำลังใจไม่มีพระทำงานนะโอ้ ใช้เวลา10 วัน 9 คืนเนี่ย ต้องใช้ทั้งพลังกายพลังใจพลังคิดนะ ถ้าคนไม่ทำไม่รู้เขาบอกว่า ไม่ได้กินไม่รู้รสอาหารไม่ปฏิบัติธรรมไม่รู้รสแห่งธรรม ก็โมทนากับคุณโยม อะไร โมกนะโนคำพรเนาะและก็คุณโยมมาศคำพรคุณโยมทุเรียน กับน้ำพุแล้วก็คุณโยมจตุพงศ์กับน้ำพุคุณโยม มงคล คำพรคุณโยมสุเทพคำพรแล้วก็อนุโมทนาทำบุญที่ส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรญาติญาติไปแล้วนะครับทำบุญได้200 บาทอนุโมทนา ก็อนุโมทนากับคุณโยม อะไรข้าวจี่ป้าเย็นนะมาขายข้าวจี่ป้าเย็นก็ทำบุญด้วยนะทำบุญทำทานนะปั่นข้าวจี่ก็ให้ขายดิบขายดีโยมนะมีลูกค้าเยอะๆคุณโยมป้าเย็นข้าวจี่ทำบุญ100 บาทก็กราบโมทนานะขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญสำหรับโยมที่มา
มีไม้กวาดไหมมากวาดข้าวตรงนี้ให้หน่อย
ทำบุญนะ ถ้ายังไม่กลับอาหารที่เหลือในศาลาโยมก็มาเอาไปรับประทานได้โยมจาก
ถ้าคนไปเหยียบอ่ะมีไหม มีไหมมีไหม
พระ เณรและก็แม่ชี
กวาดให้หน่อย
รับอาหารเสร็จแล้วเหลือ
อ่า
ข้าวขนมโยมก็มาเอาไปแบ่งปันกันใช้มาแบ่งกันใช้แบ่งกันกินนะแต่เขาบอกว่า
อ่า อ่า
แบ่งกันนะส่วนที่เหลือ แล้วก็จะมีบุญนะฉะนั้นมีบุญเกิดขึ้นนะฉะนั้น ก็บอกว่าช่วยกันนะเหลืออาหารที่ รับประทานแล้วนะก็จะเกิดประโยชน์ที่เหลือก็จะเกิดประโยชน์แก่เราทั้งหลาย อันนี้เขาบอกว่าร่วมด้วยช่วยกัน ดังที่ประชาสัมพันธ์ไปแล้วของผู้ใด สำหรับโยมนะที่ เจ้าของอยู่นี่แล้วสาธุสาธุ ว่าจะยังไม่มีโอกาสนะเอานะเดี๋ยวนี้ก็จะดี เราเป็นอาหาร ก็พัฒนาการโยม อาหาร ก็ ต้องมี ขอพัฒนานะโยมนะ ทำบุญ กัน แห่งความสุขนะโยมนะแคล้วคลาดจากโยมภัยอันตรายทั้งปวง นี่ก็บอกว่าร่วมด้วยช่วยกันวัดวาอารามของเราก็น่าอยู่นะวัดก็น่าอยู่บ้านก็น่าอยู่ ก็เพราะคนมีศีลธรรมก็ว่าบ้านจะเป็นวิหารนะโยมนะบ้านจะเป็นวิหารปราสาทจะเป็นวิหารก็เช่นเดียวกัน ถ้าคนในบ้านมีศีลมีธรรม บ้านไหนมีศีลมีธรรมนะบ้านนั้นก็เป็นบ้านของเทวดาเป็นวิหารของเทวดา บ้านไหนไม่มีศีลไม่มีธรรม ก็เป็น ที่อยู่ของอสุรกายพระเปรตคนเพราะคนไม่มีศีลไม่มีธรรมนั่นเองนะเราว่า ฉะนั้น ถ้าพ่อแม่โยมผู้มีศีลมีธรรมนะโยมนะบ้านมีแต่ ความสุขเป็นบ้านของเทวดา ก็โมทนากับคุณโยมพ่อ ก็วางให้มาแก้ว ทอง แก้วทองนะแก้วทองนะแก้วทอง100 บาทโยมก็วาง นะ โมทนานะ ทำบุญ100 บาทแล้วกันโมทนา แล้วก็บอกว่า ร่วมด้วยช่วยกันนะทุกอย่างเพราะเรามาคาถาบอกว่าสามัคคีก็ทำให้เกิดสุขนะนี่ ก็ศึกษาสัมพันธ์สามัคคี
เออ
ความพร้อมเพรียงของหมู่คณะบริษัท ทำให้เกิดสุข ทำให้เกิดสุข ฉะนั้นมองมาทางนี้ก็ทักทาย กัน ก็มีความสุข ทางโน้นก็ยิ้มทางนี้ก็ยิ้มนะยิ้มกันนะอยู่เงียบนะทักทายมา ก็มีแต่ความสุข ก็ว่าเป็น
เออ
โอ้
เอาให้พอฉัน ให้พอกิน
ยิ้ม
<laughs>
ยิ้มแย้มแจ่มใส น่าอยู่นะ ไม่ได้ยินเสียงระเบิดเสียง ปืน เสียงระเบิด ก็บอกด้วยร่วม นะ ก็บอกร่วมด้วยความ ร่วมอะไรก็ ครบ ถ้าคนทั่วไป ที่เรากล่าวว่ารู้แต่ ก็ไม่หมายถึงว่าร่วมธรรมะ ที่เราการธรรมะ เพราะธรรมะอะไรเกิดทำให้เกิดสุข ที่บอกว่าเวลาลูกหลานเราไป ถึง ความรู้เจอนะ กับครอบครัวลูกหลาน
อ้าวหมดแล้ว
เดี๋ยวไม่ทัน
<laughs> เออ
ไปพระกับพ่อพระก็29
เหรอ
ถ่ายให้หนูมั้งค่ะ
โอ้ผมก็เต็มอยู่ฮะเต็ม
หมด
เออ
ไม่เห็นจะเปิดเจอเลยพอ
<laughs> ฟันไม่ดีกินไม่ได้หรอกข้าวโพดอะ <laughs> ฟันหมดแล้ว <laughs>
เดี๋ยวอย่าเพิ่งให้แม่ค้าเอาก่อน มาทุกวันรู้แล้ว
พวกเจ้าเขียวไม่เห็นมามั้งเลย
ใคร
มาไหมเขียว
เขาเอาเนี่ยมาส่งเขาเอาไอ้น้ำหอมอะไรน่ะมาให้มานี่
อ๋อ
เอาผ้าอย่างนั้นไปให้โต้
เดี๋ยว
ไปให้แก
ตักข้าวสักหน่อย ที่แล้วไม่ได้ข้าวเลย